โอ้ย ช่วงนี้ก็เป็นภูมิแพ้หลายเนาะคนเป็นภูมิแพ้หลายแพ้ฝุ่น ไม่เคยชนะอะไรอย่างเงี้ย เด้อ เด้อนางเด้อ ข้อยจามอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ จะกินยาหยังแหน่ ยาโอ๊ย <laughs> อิหยัง อะไรหลุดนะ เอาคือสิมาหลุดจั่งซี้พอ อืม ปิดเพราะมันเย็น เด้อปิดทุกกระจกยังเว้นเปิดให้อากาศมันถ่ายเทเนาะมื้อนี้ก็ต้มปลาแดกไง จะปิดนะคะ <coughs> เอามันคือดึงบ่ได้เป็นเพราะอะไร <coughs> โดนอะไรอ่ะ ปิดกระจกบ่ได้เป็นเพราะหยังคะ เออ ห้องเขาแตกได้มีประกันอยู่ดอกวะ ปิดนะคะเพราะอากาศมันเย็น อากาศเย็น อยู่ใน สภาพ พรุ่งนี้ก็ได้โซฟาค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิรีดผ้าโอ้ยแพ้ฝุ่นเลย แพ้ฝุ่นคนจะเป็นหลายนะบ่แม่นว่าเป็นแต่คือคนเป็นแพ้ฝุ่นนี่เป็นหลายเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเอา ใส่ แปดโมงครึ่งค่ะจะได้ จะได้โซฟานะ ก็บ่ได้ไม่ไม่สำหรับข่อยไง ไม่สำหรับข่อยไง ซื้อร้านสองเหรอ โอ้ยโทษหลายๆเด้อ เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอย่างพูดในต้นไม้เหลืองไง แล้วกินยาแล้วแต่เนี่ยเป็นนะป่วย สวัสดีค่ะ เก๋ฟินแลนด์โอ้ยสวัสดีค่ะพี่เก๋ใช่พี่เก๋ไหม สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะพี่เก๋ หนูนอนอยู่พี่ปูเขาแชร์มาอยู่ แต่ว่าหนูตื่นหนูกินยาแก้แพ้ไง สบายดีนะคะ ดีนะพี่ไม่เป็นภูมิแพ้อ่ะ หนูจามอยู่เนี่ย ไม่รู้จะกินยาอะไรจะยาโรคประจำตัวไหนจะมากินยาแก้แพ้อีก แพ้มันหลายแต่ดียูลูกลูกสาวหนูอะโซเฟียไม่ได้เป็นแต่สั้นตัวมันมันต้องกินยาตลอด หน้านี้เนาะ จามตลอดอืมพี่เก๋ พี่เก๋พี่เก๋นี่รู้จักกันตั้งแต่ ยังไม่ได้ไปเหยียบฟินแลนด์นะพี่เก๋ พี่เก๋ คนโคราช ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ หนูจามจนคนในตึก เขาโทรมาขึ้นมาว่าเธอฉันได้ยินเธอจามที่ระเบียงทำไมจาม คุณยายข้างล่างอายุแปดสิบปี หนูแยกออกมาจากบ้านอ่าอดีตแฟน เดือนที่สองนี่ค่ะ แต่วันนี้ก็ไปเอารถบ้านเขามาแล้ว เอารถจักรยานจักรยานก็มีนะรถยนต์ก็มีนะรถยนต์นี่คือยืมเข้ามาเพราะพรุ่งนี้ต้องธุระในเมือง ขึ้นกล้องไหมคะพี่เก๋ ไม่ได้คุยกันนานเนาะต่างคนต่างมาใช้ชีวิตนะ เชิญ เอ้าไปเชิญใครนี้โอ้ยคอยก็ได้
ไงว่าดูอยู่เนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสองคนเลยเหรอมีแต่ตัวเต็งตัวตึง ฮามาริน่า ตัวตึงฟินแลนด์
ตุเลงกีเว้ย ตุเลงกีตัวตึงตุเลงกี
มึงยังไม่นอนอีกเหรอ
เอาก็ฟินแลนด์ไง
อืม พี่ พูดพูดในติ๊กต็อกต้องพูดว่าคุณน้องยังไม่บรรทมอีกเหรออย่าพูดว่ามึง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลากูพูดเวลากูพูดเพราะมึงก็บอกมึงไม่ชิน
ไม่ ไม่เพราะ
พอกูพูดพอกูพูดอย่างนี้มึงก็บอกว่าต้องพูดให้เพราะ
ไม่
ควายมึงจะให้กูพูดแบบไหนอีก
ไม่เราต้องพูดสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะหนึ่งหมื่นท่านอ่าขอแนะนำนะคะคือพี่เก๋เก๋ฟินแลนด์พี่เก๋ฟินแลนด์
อ่ะ
กับพี่ปูฟินแลนด์เนี่ยรู้จัก รู้จัก ก่อนที่จะมาเหยียบฟินแลนด์ อ่า ใช่ไหมชีวิตสวยหรูไหมคะชีวิตน่ารัก
สวยหรูมาก
<laughs> เป็นไงอักกิอักกิไปอยู่ไหนเนาะ อักกิมีเมียยัง
ต้องเรียกคนข้างบ้าน ต้องเรียกคนข้างบ้าน
คนข้างบ้านน่ะเป็นยังไงอากิอุ้ยตอนนั้นอย่างหล่อมันมีช่วงหนึ่งที่หนูเห็น
อืม นี่เธอดูคนสวยเห็นไหม
เอ้ยสวัสดีค่ะพี่เก
ปากก็แดง
๋
จ้าสวัสดีจ้า
ปากก็แดง
พี่พี่เก๋ฟินแลนด์นี่เก๋ฟินแลนด์นี่รู้จักก่อนแต่เราจะไม่พูดรายละเอียดอะไรเยอะออกชื่อใครเราไม่พาดพิงถึงใครเนาะ เราเราพูดได้แต่ห้ามออกชื่ออย่างเงี้ย พี่เก๋เนี่ยรู้จักตั้งแต่ยังไม่ได้ไปเหยียบฟินแลนด์นะ
อืม
อืม
สมัยก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลมีเดียมันไม่ได้มีอ่าเฟซบุ๊กมันไม่ได้มีอะไรเนาะพี่เก๋อดีตอ่าอดีตเอ่อ
โทรอย่างเดียวโทรคุยอย่างเดียว
เออคนโทรแล้วก็แพงด้วยเนาะ
อืม
แพงด้วยแบบต้องจำกัด
แพง
โทร
ว่าเดือนหนึ่งโทรเท่าไหร่นะ
โทรโทรศัพท์บ้าน
ฝากกดติดตามพี่เก๋ฟินแลนด์ด้วยค่ะพี่เก๋นี่เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ตั้งแต่ค่อยมาค่อยยังไม่ได้มาฟินแลนด์นะ พี่เก๋เป็นคนประสานงานเรื่องเอกสารแทบทุกอย่าง อืม
อืม
เราไม่พูดออกชื่อใครเดี๋ยวเขาฟ้อง
อืม อืม ให้รู้บ้าง ให้รู้บ้าง
ชุดแต่งงานโดยไปโดยกระทันหันเนอกพี่เก๋ตอนนั้นน่ะ อ่า
ชุดก็ชุดกู
ด้วย ชุดพี่เก๋ใส่ชุดพี่เก๋ได้นะเป็นชุดอ่าสูทสมัยนั้น
เออ
แล้ว
เออ
แล้วลงมาจากที่ไม้สตราตีเราก็
สูตร
ไออดีตแฟนหนูอดีตสามีหนูอ่ะโดนปรับเนาะ
อ่า
ที่ใบจอดรถน่ะจำได้นะพี่เก๋นะ
อ่าอ่า
แล้วสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีอ่า มันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันลำบากนะแต่ก่อนเนี่ย ต้องวิ่งไปสถานทูตไทยที่สวีเดน
สวีเดนไปต้องไปสวีเดน
เออต้องไปเรือมันไม่ใช่วิ่งหรอกคือต้องไปเรือเพราะแต่ก่อนสมัยก่อนยังไม่ได้มีสถานทูตในฟินแลนด์ไงฝากกดติดตามพี่เก๋กับพี่ปูด้วยค่ะ
อืม อืม
ตัวตัวตึงตัวตึงตัวเรงกี
ค่ะ ค่ะ ตัวตึงตุ้เร่งกีค่ะ
ตึงค่ะตึงไปหมดเลย
ทุกวันนี้ก็ตึงค่ะหูก็ตึงค่ะ ยิ่ง ยิ่งอันบนยิ่งตึงเลยค่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่องกว่าจะรู้เรื่องนู่นนะเขานอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาถึงรู้ ตึง ไม่ได้ตึงแต่หน้าตึงหูด้วย
ตอนนี้พี่พี่เก๋กับพี่ปูก็อยู่ใกล้กันน่ะ
ว่าจะเอาหลังคาไปติดด้วยกันละ
ยังไงก็สวัสดีทุกคนนะคะ
ลา อืม ก็แชร์ออกไปหน้า เฟซบุ๊ก ก็ได้นี่พี่แต่หนูทำไม่เป็น
โอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไม่เป็นไอ้ปูเนี่ยมาสอน
หนูนะ ไม่ใช่ว่าหนูเล่นเป็นนะทักทายค่ะฝากกดติดตามไอ้ไม่ใช่ฝากตามอ่ะตามตามถึงบ้านเลยนะตามไปด่า
ตีโม ไม่ต้องตามมาด่านะ
พี่เก๋กับพี่ปู
เออ
เอ้า พี่ปูวันนี้มีใครย้ายบ้านเหรอเห็นไปย้ายของอะไรให้ใคร
อ๋อไอ้นาเพื่อนไอ้นก
ไม่ออก อืมเอาไปต้องออกชื่อทำไมอ่ะ
เอามันย้ายมาแล้วใช่ไหม
ก็ค่อยๆขนมา
เออ
อ่า
อืม
แล้วไอเนี่ยเออ อ่ะลืมละจะพูด
เห็นไหม หูก็ตึงความจำก็ตึง
จะพูดอะไรลืมละ
ตึงตัวตึง
ตัวตึง
ตัวตึง
ตึงจริงๆอันนั้นน่ะตัวตึงจริง
อุ้ยพี่เก๋นี่เขาเต้นเก่งด้วยจะบอกให้
ๆตัวตึง
หาว่า
ไมเคิลแจ็คสันอะไรเขาเต้นเป็นเหมือนว่าพี่เก๋เขาเต้นสวย คิดคิดถึงสมัยนั้นเหมือนเราแก่มากนะสมัยนั้น
สวัสดีค่ะคุณกุ้ง
มีการมีการมีการบอกสมัยแหมเอาตะกูแก่เลยเนี่ย
สมัย
ไม่หรอกใครบอกพี่เก๋แก่พี่เก๋เกิดก่อนแค่นั้นเอง
พี่เก๋ก็ชีวิตดีดีเด้เออ
เฮ้ย
ชีวิตดี
ชีวิตดี ต้องทำอะไรไง
ดีตรงไหน
อืม เท่าแก่เนี้ย
หายตอนนี้
เท่าแก่เนี่ย
ตอนนี้ต้องไงจันทร์อังคารพุธพฤหัส
อ่า
ต้องเป็นนางบา ศุกร์เสาร์บางทีก็ต้องไปโอ้
แล้วชีวิตดีคนเรามันต้องทำอะไรบ้างดีแล้วที่มีคน support นะพี่เก๋เอ้ย
ไอไอ้นกกินยาแก้แพ้เปล่าล่ะได้กินยาแก้แพ้
หนูกิน หนูกิน
อืม
กินมันก็ไม่ช่วยเนี่ยจามอยู่ตลอดกินก็ไม่ช่วย
จาจนทั้งตึกก็โทรขึ้นมาว่าเธอเธอกินยาหรือยัง
ไม่ ไม่ช่วงเนี้ยไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันกำลังออกไงก้อยวูมันกำลังออกดอกไง
แผ่ฝุ่นแผ่ต้นฝุ่นละอองสีเหลืองๆอ่ะมันเริ่มเต็มระเบียงแล้วตอนเนี้ยเต็มเลย
เริ่มออกก็เริ่มแพ้เนี่ยเริ่มเป็นเป็น
เอ้ย ไอ้นกเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะรวมกลุ่มไปบายวะ อย่าไปปล่อยแกงหน่อย
อุ้ยอย่าพูดได้ไหม คนหนึงก็จะเกษียณก็คนหนึงก็เกษียณไปแล้วเนี่ยคนที่พูดนี่ ส่วนคนเอ่อปอนี่ก็
เกษียณที่ไหนล่ะมันมันเกษียณที่ไหนมันไม่ยอมให้เกษียณเนี่ยทำเรื่องมันก็ไม่ให้
อืม
ทำเรื่องไปแล้วมันไม่ให้
อ๋อของของหนูไม่ได้ทำเรื่องอะไรเพราะหนูไม่ได้ใช่คนเกษียณไงคืออยู่อยู่ใน
ไม่ทำไปแล้วมันไม่ให้เกล่ามันไม่ให้
แต่อย่างพี่เก๋น่ะน่าจะเกษียณแล้วเพราะด้วยว่าสุขภาพและหลายอย่าง
มันไม่ให้ก็ถามไอ้ปูดิมันไม่ให้
มาถามอะไรหนูหนูไม่ได้เป็นเกล่าเนี่ย
อืม นั่น เดี๋ยวเขางงกันว่าคุยถึงเรื่องอะไรพูดถึงอ่าระบบของฟินแลนด์
มันไม่ให้มันมันไม่ให้ทำ ไปเอ่อไปเมื่อเดือนที่แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดไง กระดาษตีมาแล้วมันบอกว่าคุณเอ่อไม่ได้อะไรอะไรทุลภาพอะไรเนี่ยคุณไม่ได้พิการคุณยังอะไร
พี่จะโง่ทำไม
แม่ง
พี่มานี่เดี๋ยวหนูทำให้พี่การ หนูเอาไม้ตีแขนทีเดียว
<laughs> ชิบหาย
อืมแขนเดี้ยง อืม
แม่งขนาดโรคนะทั้งอะไรนะทั้งเบาหวานทั้งไทรอยด์ทั้งโรคหอบทั้งโรคหัวใจ
หัวใจ เออ
เออ แล้วก็ไอ้ความดัน โอ้โหโรคกูมาขนาดนี้แล้วมึงยังไม่ให้กูอีกเหรอ ขนาดหมอแทงมันบอกไม่ได้
แต่ก็แปลกนะตตัวหนูอ่ะเขาเหมือนไอ้เก้วะมันมาแล้วเก้วะคือไอ้ที่ว่าตุ๊กกี้หนูไม่ได้ขอนะ
มันไม่ให้
หนูแล้วบอกว่าฉันโอเคฉันอยากทำงานฉันอยากเป็นคนปกติไม่ต้องเป็นคนเกษียณเป็นคนตกงานก็ได้
อืม
เก้วะบอกเขาอยู่ในการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กาสิเตเลย
อ่าแก้เสร็จเลยอืม
อืม หนูว่าหนูก็ ส่งเมลว่าฉันต้องการเป็นคนที่ไม่ใช่คนเกษียณ
พี่ พี่บอกกับมันเดี๋ยวมึงดูนิ้วมือกูไม่เท่ากันเนี่ยกูเป็นว่ำหมากกูพิการ นิ้วก้อยมันเล็กกว่านิ้วชี้เออ
ไม่ต้องการ
มันไม่มันมันเนี่ยกระดาษเนี่ยกระดาษตีมาเนี่ยมันไม่ให้ มันบอกว่าคุณยังสามารถที่จะทำงานได้อยู่
อ๋อแต่พี่เก๋ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอมมี่ฟินแลนด์ เอมมี่ใช่ไหมเอนนี่เหรอ เอมมี่บอก เป็นเดหนูขึ้นไหม
อืม
แอนนี่แอนนี่ไม่รู้จักแอนนี่ก็สวัสดีค่ะ จากฟินแลนด์ค่ะนี่ทีมฟินแลนด์นะคะไม่รู้ละทีมไหนรู้แต่ว่าทีมส้มรักส้ม
อืม
รักเขา
อืม อืม
อะไร
อืมรัก
พี่ปู
เปล่าไม่มีอะไรค่ะหนูก็รักส้มค่ะ
อะ พ่อก็รักส้มนะ
อืม
นั่น
ไม่ พ่อก็รักส้มแม่ก็รักส้ม
เฮ้ย
แม่ก็รักพ่อ
ชื่นใจ
อืม
ส้มไหนวะ
ชื่นใจ
โอ้ย ไป ไปปลูกบ้านอยู่หลังเขา
ไปไหน
เนี่ยกูจะไปล่อไอ้ตู่อยู่เนี่ย
วันไหนจะไปบาร์อีก มันก็ไม่ได้ไป
กูจะไปล่อไอ้
พี่
กันนานแล้วเนาะต่าง
ตู่อยู่เนี่ย
เงียบ
คนต่างก็แยกย้ายใช้ชีวิตเนาะ
อืม
มันชีวิต
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อ
เออไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใคร
อืม
มันเวลามันเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต่างคนต่างมาใช้ชีวิต
ใช่
อ้าว
เมื่อไหร่กูจะหายสักทีวะ
สั่ง สั่งไอ้เนี่ยสั่งแหนมสั่งแหนมคนชื่อวาวาแล้วก็ หมูปิ้ง
ในในฟินแลนด์นี่เหรอ
แล้วก็ไก่แดง เออชื่อวาวา
พี่ทำไมไม่สั่งไอ้อีทมันน่ะอีทก็ขายปีกไก่แดงหมูปิ้ง
เออ เออ
ใครจะไปรู้
เออไออีทมันก็ขาย
เอาอยู่ใกล้กันขนาดนั้นไม่คุยกันเลยเหรออุดหนุนคนใกล้ๆสิ
เออ
ฉันก็อยู่แต่ที่บาร์อย่างนี้ไหมลงจากบ้านก็คือบาร์ลงจากบาร์
โอ้ยมันสั่งปีกมามันทำ
ออกจากบาร์ก็คือบ้าน
มันทำไก่แดงหมูปิ้ง
พี่เกณฑ์แล้วเป็นเจ้าของบาร์ ส่วนคนข้างล่างน่ะเป็นเจ้าของซ่อง
จะไปสมัครเป็นลูกเล้ามันอยู่เนี่ย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพา
เดี๋ยวมันจะ มันจะแบนช่องนะ
มันจะแบนช่องแก
บอกมวนเดอร์ผู้สนุกนะครับเราไม่ต้องซีเรียสอย่างไรคนข้างบนเป็นเจ้าของบาร์
ไม่ใช่ ฉันเป็นเจ้าของชักโครก
เก๋ฟินแลนด์เป็นเจ้าของบาร์ส่วนปูฟินแลนด์เป็นเจ้าของซ่อง
ใช่ ใครจะสมัครบอกนะเดี๋ยวพาไปทำ ต้องอยู่แผนกล้างห้องน้ำอย่างเดียว อืม
คุณหนูข
วันนี้วันนี้ไอทีมไอทีมก็เออพอไอทีมก็ทำไอ้เนี่ย
เออ
ที่บาร์ข้างล่างเสร็จใช่ไหมก็ขึ้นไปทำห้อง ทำห้องเสร็จแล้วก็มาล้างกระจก
เข้าร่วม แล้ว
ก็มาล้างกระจก
อืม
อย่างพรุ่งนี้อันก็ล้างกระจกอีกกันน่ะ ไอไอไอ
ำมัน
อืม
เดี๋ยวก่อน ไอ้นกแกรู้จักอ่าทีมใช่ไหม
ฮะ
โอ้ไปถามอะไรไอ้หลังเขามันไอ้หลังเขาไม่ค่อยรู้จักหรอก
ทีม
มันจำไม่ได้ด้วยมั้ง
เออไอ้พึ่ง ปูไอ้พึ่งกลับมาแล้วนะ
เอากลับมาแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวทิมทิมไหน
อืม
ทีมอยู่ตั้มไปเลย
อ๋อไม่รู้จักค่ะ
อืม รู้จักไอ้พึ่งใช่ไหมพึ่งวิลเล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปหยิบไอ้โทรศัพท์ขึ้นก่อนนะอ่ะเจ้าของธุรกิจเจ้าของบาร์คุยกับเจ้าของซ่องไปก่อน
โอเค ได้ ลูกเล้า ลูกเล้าคุยกับแม่เล้าก่อนอืม
โอเคไหนกันแม่เราช่วยหาติดต่อให้หน่อยนะ
อืม ได้เลย
เออ เออ
ยังเจ็บไม่พอ
มันจะตัน มันจะตันตายแล้ว
ยังเจ็บไม่พอเหรอ
อืมมันจะตันตายแล้ว
โอ้ยให้มันตายไปเลย
กับแก้ม
หาให้หน่อย
โซฟาไอ้นกมันใหญ่เนาะ
อันนี้จะไปวางระเบียงนะเนี่ยเพราะพรุ่งนี้ได้โซฟาตัวใหญ่อันนี้มันสำหรับนั่งข้างนอกอะพี่ มันสำหรับเหมือนคนเหมือนที่วัดนะ
อ้าวแล้วไม่กลัวว่า ไม่กลัวไม่กลัวว่าสโนสโนฝนฝนตกแล้วมันใจนี่เหรอ เปียกหรือว่ามีกระจก
ก็มีก็โอ้ยบ้านหนูมีอ่ะกระจกค่ะ
เขามีกระจก
อ๋ออ๋อ
เขามีกระจกมันจะไปเปียกได้ยังไง
จากบ้าน บ้านหนูหนูต้องเรียกบ้านหนูนะเพราะหนูอยู่ตรงนี้แต่เจ้าของเป็นของใครก็แล้วแต่
ค่ะ เธอ เธอเธอแค่บ้านแต่เวลาใครผ่านไปเนี่ยโรงเรียนยายปูโรงเรียนยายปูยายปูมีโรงเรียน อืม ไม่รู้ไปทำโรงเรียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม
อ๋อแล้ว เออบาร์มีตู้เกมกี่อันมีตู้เกมกี่กี่ตู้
ที่ไหน
ที่ไหน
เอาที่บาร์คุณลุงแหละ
สอง
อุ๊ยลืมไปว่ากินถั่วไม่ได้เดี๋ยวจะไอทั้งคืนอีก
สองตู้ สองตู้ เอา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 กลับไปคืนสองตู้เหลือสองตู้เพราะเมื่อก่อนมีสี่ตู้ไง
หลังจากโควิดใช่ไหม
เออ ก็โควิดนั่นแหละก็เลยเอาไปคืนสองตู้
ไม่ไม่เราพูดถึงเกมเลยเดี๋ยวคนจะงงไงเกมที่นี่มันเสรีเสรีถูกต้องไง
อืม
เดี๋ยวเพราะว่าคนเนี่ย มีคนเข้ามาจะงงพูดถึงเกมอะไรเราไม่ได้สนับสนุนให้ใครไปเล่นเกมนะแต่ที่นี่เขาเสรีค่ะ มากกว่าสิบแปดปีอายุมากกว่าสิบแปดปีเล่นได้เลยจ้ะ
มีเงินก็หยอดได้
แหมวันนี้มี
เออแต่ว่าแต่ต้องดูด้วยเนาะพี่เก๋ถ้าเกิดว่าดูแล้วเหมือนหน้าไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาไปยืมบัตร
วันนี้เออ ไม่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 ได้คือคือหน้ามันนะหน้าไม่พ่อพ่อมันเข้ามาอย่างวันนี้เหมือนกัน มันเพิ่งจะเต็มสิบแปด
มันต้องใช้บัตรไหมมันต้องใช้บัตรเวกเก่าใช่ไหม
เอ่อมันต้องใช้มันมันต้องใช้ไอ้เวกเก่า
เออ
โกติ
อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าการเล่นเกมคืออะไรมันต้องมีบัตรที่อายุมากกว่าสิบแปดปีอะเนาะ
อายุ
หนู
พี่เก๋หนูให้พี่เก๋พูดเลยเพราะพี่เก๋เป็น
สิบ
ถ้าคน
เจ้าของธุรกิจ
แปดสิบแปดปีตอนนี้สิบแปดปีขึ้นไปสิบห้าเล่นไม่ได้สิบแปดปีขึ้นไปถึงจะเล่นเกมได้แต่ทีนี้ไอ้ไอ้เนี่ยโค้ดอ่าบัตรเนี่ย ไอ้บัตรบัตรที่ว่าจะไปยืนยันเนี่ยมันอ่ามันจะเป็นของตู้ที่ว่ายืนยัน เราจะต้องไปทำ ไปทำที่อ่าที่ไอ้เนี่ยเวกไอ้ที่ไอ้
อ้าวพี่ พี่เขายืนยันแล้วเขาไม่ล้มเหรอ
หืม กูเนี่ยแหละจะไปยันมึงถึงบ้านเนี่ย
เขายืนยันเขาต้องล้มสิพี่
อิเถอะแม่เดี๋ยวกันเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของต้องกับเจ้าของต้องเนี่ยเดี๋ยวกูลูกเล้าเด็กเดี๋ยว
อืม รู้ไหมหนูทำยังไง หนูตั้งระบบคือไปเล่นตู้ไหนก็ไม่ได้ มีบัตร
อือหือ
คือเล่นไม่ได้ไงมึงไปแตะตรงไหนก็เล่นไม่ได้ ทำทำอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไออย่างนั้นไอไอไออย่างนั้นมันมันติดแบ็คลิสต์
อืม แบบนี้อะไร
มันมันแบบว่าคือเราเล่นเราเล่นเกินแล้วทีนี้ไอ้ทางไอ้ทางไอ้ไอ้เนี่ย ทางบริษัทของไอ้ไอ้เครือข่ายของมันอ่ะ
อืมไม่ใช่ เราน่ะก็เหมือนไปคาสิโนใหญ่เราเหมือนว่าให้ถ่ายรูปว่าฉันไม่สามารถเข้าคาสิโนใหญ่ได้อีกคือเข้าไปมันก็สแกนไง
อ่า อืม
ในตัวหนูตู้ไหนหนูเล่นไม่ได้เลยนะ
อืม
ก็ตั้งไว้ไง
ก็ดีแล้วเออดีแล้วตั้งไว้มันจะได้ไม่เสียเงิน
อืมแต่ไปซื้อลอตโต้เจโน คือเลขฟินแลนด์ที่มีแต่เหรียญเนี่ยซื้อได้
ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้เออแต่เออ
แต่ไปตู้ไม่ได้
ไอ้นกกินถั่วเดี๋ยวก็ไออีกหรอกแก
อืมมันมันไงไอ้มันไม่ได้นอนอีก
มันต้องทำซอปปีหมุด มันต้องไปทำมัน มันต้องทำซอปปีหมุดไง
เดี๋ยวเยี่ยวแตกอีก
อืม
มันต้องทำถ้าเราถ้าเราทำแบบว่าเอออย่างอย่างของของไอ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 นก ไอนกอ่ะราชบุรีเนี่ยมันก็ทำเท่าไหร่ยี่ห้ายี่ห้ายูใช่ไหมปู
ไม่ใส่แสงเลย
ยี่สิบห้า
เออยี่ห้าปู
อืม ของหนูอ่ะ ทำไว้เยอะ เป็นพันแต่เล่นแม่งทีละยี่สิบสิบยูโร
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนหนูนี่เท่าไหร่คะ
หนูไหนคะ
ก็หนูนี่ที่คุยด้วยกับหนูนี่แหละค่ะ
หนูล่างหนูบนน่ะ
หนูล่างน่ะหนูบนอย่าถามเลยหนูบนไปเกินเพื่อนละ
อ๋อ
แซงคิว
หนูอะแค่อ่ะน่ะ บอกแล้วนะแต่ไม่ได้ยินเองช่วยไม่ได้
อ่ะพี่เก๋ present หน่อยแล้วพี่เล่น TikTok ใช่ไหม
เล่น
เขาเป็นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างส่วนข้างล่างก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของ
แคมฟ็อกก็เล่น
พี่ เอาพูด
เจ้าของเจ้าของบริษัทแคมฟ็อกด้วย
พี่ ไม่ต้องบอกเขาก็ได้มั้ง
มีเออเดี๋ยวนี้แคมฟแคมฟอกเขามีคนเล่นเยอะไหม
ก็มันก็มันก็ไม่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 ค่อยแล้วตอนเนี้ย
หนูว่ามัน
กบอ่ะกบอย่าอย่าเรียกแคมป์เรียกอย่าเรียกอย่าเรียกแคมป์เรียกกบ
นะเราก็เคยเปิดเนาะ เรียกกบ
เขาเรียกกบกันอืมเขาเรียกกบกัน
ไอ้กบนี่มันมัน บางทีสมัยก่อนเอาพูดง่ายๆนะมันคือมันเป็นยุคสมัยนั้นแล้วแล้วหมายถึงว่ามันไม่มีการปิดกั้นอะไรเลยอย่างคนเอากันคนทำซีซัวมันมันมีหมดตรงนั้นน่ะ
เออ ใช่ อืม
ในวิดีโออ่ะมันไม่ได้ หนูว่า TikTok เนี่ยมันยังแบนนะถ้าทำอะไรถ้าพูดอะไรไม่ดีนู่นนี่ภาพมันก็ยังแบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมันมันก็มันก็ยัง มันก็ยังมีอยู่หรอกแต่ว่า มันเอ่อ พูดไงอ่ะ เออมันอะไรนะ คือตอนนี้ไอ้ไอ้กบอ่ะมัน เรื่องมากมันดึง ของดึงอะไรออกจนก็ไม่มีใครเขาหันมาเล่น ติ๊กต็อก กันหมดแล้วไอ้พวกกบอ่ะ
ไอ้กบอะมันหมดหมดยุคมันแล้ว
เออ
แล้วนานหลายปีแล้วด้วยนะไม่ใช่เพิ่งเป็นเมื่อวานนะ
ใช่
อืม
รับฟังรับฟัง
อย่านอนกลนล่ะ
โอ้ยกลก็ให้เขาได้ยินว่าเออร้องเพลงให้ฟัง
เออเอาละกลน่ะ ก็เป็นคนที่แบบเปิดเผยอะทำไงอะ
ใช่ เป็นคนไม่ปิดบัง
เอา บาร์ที่พี่เก๋อยู่อะ บาร์พี่อะมันยังมีแบบนี่ไหมฟอร์เต้นนู่นนี่มานะ
มีหมด
เออมีมีหมด
อืม
พี่อะ พี่อะเอาเอาคอมเอาเอาคอมพี่ไปก็พี่ก็ไปเปิดเพลงไทยอ่ะ ก็พากันเต้นกันแหละ
โอ้ยสักวันนี้ต้องไปอะเนี่ย วันไหนว่างก่อนแต่อาทิตย์อาทิตย์ที่จะมานี่เป็นวันแม่ด้วยหนูก็ไปไหนไม่ได้ลูกก็ต้องอยู่แบบสงบเนาะเราจะไปที่สถานที่แบบนั้นไม่ได้
พี่ก็ไปเอาเอาคอมพี่อะไปเปิดอ่ะ
อยู่
ไอ้พึ่งไม่ใช่ไอ้ไอ้อึ่งมันว่ามันจะมาอยู่มันจะเอาอะไรพุงพุงไอ้ปลาไอ้แซลมอนอ่ะ
อ๋อท้องปลาแซลมอน ตรงท้องที่เขาตัดน่ะเออพุ่งหือ
เขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้มันบอกมันจะเอามาให้ทำเอ่ออะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาส้ม
ปลาเปรี้ยวอ่ะ
ปลาส้ม
ฮะ ปลาส้มเหรอ
อืมจ้ะ พี่ปูพี่ปูไม่ต้องตอบขึ้นนะไปให้หนูพูด
มัน มันสั่งมามันบอกมันสั่งมาสิบโลไง แหมแล้วเสือกโทรมาแล้วเสือกมาถามกูด้วยนะ
ทำง่ายจะตายปลาส้ม
แล้วมัน แล้วมันมันมันจะมาไงมันบอกว่า จะให้ตาอาร์ตโกไปไปรับไงแล้วก็จะมา
ตาอาสกยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ซื้อ
ตาอาร์ตโกก็ยังอยู่อยู่ที่เดิมมันเนี่ยบ้านเก่าแกนั่นแหละที่เอา
เขา
อืม
ละหมน
รอแกอยู่ไง
แกเนาะแข็งแรงเนาะ
ฮะ
แกแข็งแรงเนาะ
โอ้ยก็ ไอปูไปด้วยเปล่าไปสิวันเกิดแกเนาะ
อืม
ปีที่แล้วใช่ป่ะ
ว่าแต่เขาถึงแบบ
อืมไอ้ไอ้
แกแข็ง
ไอปูก็
เนี้ย
แรงเนาะ
ไป
นกคุยกับพี่เก๋ไปเถอะเด้อเดี๋ยวค่อยขอนอนก่อนค่อยตื่นตีสี่
ไม่ไม่ไม่พี่เก๋พี่ปูหนูก็จะลงเหมือนกันเพราะหนูเสียงดังมันดึกแล้วไง
อืม
โอเคคุยกัน
อ่าโอเค
อืม
ใหม่เนาะ
โอเค
ฝากพี่เก๋
เพราะว่าพี่
เออไว้เจอเออโอเค
พี่ปูด้วยนะคะติ๊กต็อก เล่นแก้เหงาเนาะเล่นแก้เหงาทีม
จ้า จ้าจ้าเพราะ
เออ
ฟินแลนด์
ว่าพี่ตื่นตีสี่ไง
อืม หนูก็จะไปกินยาแก้ปวดแล้วนอนต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็จะไลฟ์สดที่บาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็จะไลฟ์สดที่บาร์แหละ
ถ้าพี่ไลฟ์เนี่ยพี่ต้องบางทีน่ะอย่างวันเนี้ยพี่ปูส่งมานะหนูก็เลยบอกว่าไม่ใช่หนูบอกว่าหนูน่ะนอนอยู่หนูกินยาแล้วหนูนอน
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ส่งข้อความไปหาพี่ปูพี่ปูอุ้ยหนูยังไม่ทันเลยเพราะว่าอะไรไม่ทันพี่เก๋เพราะว่าด้วยว่า หนูอะนอนหนูกินยานอนหนูไม่สบายพี่เก๋
อืม
อืมไหนจะยาแก้แพ้ไหนจะยาโรคตัวเอง
เออไหนพักเออพักผ่อนพักผ่อน ไว้ไว้ไว้ค่อยคุยกัน
นั่นแหละ จ้า
ขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นไลฟ์ก็ดึงแล้วกันเออ
จ้าพี่ก็ถ้าหนูว่างหมายถึงพี่ไลฟ์น่ะหนูก็ขึ้นอยู่มันแก้เหงาเนาะเราไกลบ้านไกลเมืองเนาะพี่เก๋
ทักพี่มา อ่าโอเคก็ยังก็ยังพูดเออ ก็ยังพูดเลยแหมมันทำคอนเทนต์นั่งกินอย่างเดียวมึงเกรงใจกูมั่งนะมึงกินเนี่ย
<laughs> ฝากพี่เก๋ด้วยค่ะพี่เก๋ฟินแลนด์พี่เก๋เป็นพี่สาวที่คอยก้อนคอยสิไม่เหยียบฟินแลนด์คงจากเล่าเป็นคนสื่อสารอ่ากับอดีตแฟนอดีตสามีก็มีพี่เก๋นี่แหละแต่ก่อนมันไม่ได้มี เฟซบุ๊ก มันไม่ได้มีอะไรนะพี่เก๋เนาะคนเล่นเมลอีเมลจริงมันก็ไม่ได้เล่นทุกคนอ่ะก็เป็นพี่เก๋แหละ
เออไม่มีไม่มี ไอ้มันมันมัน มันมีมันมีแค่ตอนที่มาเนี่ยมันมีแค่ไอ้อะไรนะ
แล้วมันไม่ได้คุยทุกวันนะเขาต้องจำกัดแล้วค่าค่าโทรมันแพงแล้วนะพี่เก๋ต้องนัดกันว่าคุยวันไหนวันไหนใช่ไหมอืม
ใช่
ก็มีพี่เก๋แหละแปลภาษาฟินแลนด์
ต้องนัดเวลาอีก
อืมพี่เก๋อ่าเป็นเพื่อนกันกับอดีตสามีไม่ออกชื่อนะอืมเพราะหลายคนออกชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปมั่วกันอืม พี่เก๋นี่เราไม่อยู่โดดแล้ว เขาไม่อยู่นานแล้วอยู่แล้วก็รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างภาษานู่นนี่นั่นกับ ก็จริงๆเราไม่รู้จักกันมาก่อนเนาะเรารู้จักด้วยว่าแฟนหนูเนาะอดีตสามีหนูเนาะเขาให้แปลเพราะหนูกับอดีตสามีสามีหนูอ่ะคุยคนละภาษาก็มีพี่เก๋แหละแปลให้อ่ะ อืม ตามนั้นนะพี่เก๋
อ่า เรื่องมันผ่านมาแล้ว
มิสปายอสุดโอ้ยไม่คุยด้วยหรอกปวดหัวจะไปนอนแล้วหนูกินยาพี่เก๋
มิสปายอาสู เก
พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่หรือวันหน้านะพี่เก๋เนาะ
Kenellä kysyy? Kenellä kysyy minä vai
กุ้มไป
hän?
อ่า
Mä asun Turenkissa.
อ่า มาอาสุนน่ะลาเดสะ อืม
โอเคลงลงถ้าเราพรุ่งนี้ก็ทักมาแล้วกันถ้าว่าขึ้นก็
วัน ไม่ไม่ถ้าพี่จะไลฟ์เดี๋ยวหนูทักไปมันแก้เหงาได้นะพี่เก๋ต่างคนต่างก็ไม่ได้ทำอะไรไม่สบายด้วยไงเนาะ
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ก็ต้องไป อืมอืม โอเค อ่าอ่าโอเค
คิดถึงเด้อจะยังไงก็คุยกันเด้อ
โอเคจ้าพี่ก็พี่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละเออพี่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
จ้าสวัสดีค่ะพี่เก๋สวัสดีทุกท่านค่ะ จ้า
ก็ยังนั่งพูดว่าโอ้ยนั่งดูรูปเฮ้ยนั่งดูรูปที่เราไปเที่ยวกันน่ะ
อ่า
ที่ไปไปเที่ยวกันสองคนน่ะ ครั้งสุดท้ายอ่ะก่อนที่แกจะไปลาเตีย
อืม อืมเหมือนจะตายจากกันนะครั้งสุดท้ายเหมือนว่าจะ
ไม่เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวพี่จะส่งรูปไปให้แกเดี๋ยวพี่จะส่งรูปไปให้แกดู
เออส่งมาหน่อยเดี๋ยวจะไปลงในติ๊กต็อก
ไม่ส่งไม่ได้มันต้องส่งในไลน์ถ้าส่งในนี้มันส่งไม่ได้อะสิ
อ๋อเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูเอาเบอร์ให้พี่ไปวางลงจากเนี่ยเดี๋ยว คือ
อ่า
เราเนี่ยเป็นเพื่อนกันในเฟซเก่าเฟซใหม่หนูไม่รู้เหมือนกันเพราะเฟซหนูมันเข้าไม่ได้ไง
อ่าโอเคงั้นแกส่งเบอร์มาแล้วกัน
ซีโนตุรกูเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่คนฟินแลนด์แล้วที่มันมาตอบอย่างนี้ไม่ต้องคุยกับมันหรอก
อะไรสิหนู
ปวดหัว
อ่า อะไรโอเค ลงไม้ไปเลย
โอเคค่ะสวัสดีพี่เก๋สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคจ้าจ้าจ้านอนหลับฝันดีดูแลตัวเองด้วยจ้า
จ้า จ้าโอเคจ้า